สวัสดีค่ะ ข้าวโพดแบรนด์ Honey Pop หรือป๊อบคอร์นมัชรูมนะคะ ข้าวโพด หัวเห็ดค่ะ เราผลิตมาเตรียมพร้อมที่จะแพ็กเกจนะคะ อันนี้ที่เห็นก็จะเป็นรสหวานค่ะ นี่เราได้แพ็คไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสชีสค่ะ รสชาติของเราอร่อยมากนะคะ เข้มข้น ส่วนอันนี้จะเป็นรสเค็มนะคะ รสเค็มของเราก็อร่อยมากๆจริงๆ ไม่มีใคร สวัสดีค่ะ Honey Pop นะคะ หรือป๊อบคอร์นข้าวโพดมัชรูมหัวเห็ดนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดที่เราผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกรอกลงแพ็กเกจนะคะ เพื่อส่งลูกค้าตามสั่งค่ะ อันนี้จะเป็นรสหวานนะคะ ป๊อบคอร์นของเราจะมีรสชาติที่เข้มข้นอร่อยมากไม่เหมือนใครนะคะ ราคาก็พอๆกับร้านอื่นทั่วไปที่รสชาติอ่อนๆ แต่ก็สุดแท้แต่ถ้าลูกค้าชอบ ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ลองเชิญของเรานะคะ อันนี้แพ็กเกจของเราอย่างดีนะคะ เราได้แพ็คไปบ้างแล้ว ชั่งน้ำหนักทุกถุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ เป็นป๊อบคอร์นรสชีสซึ่งมีความเข้มข้นมากอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยที่สุดแทบจะละลายในปากเลยนะคะ นี่ก็เป็นรสเค็มค่ะ นี่จะเป็นรสหวานถุงใหญ่ อันนี้จะเป็นรสเค็มนะคะ รสเค็มของเราก็จะไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ ส่วนอันนี้เราก็ได้แพ็กเกจแล้ว ป๊อบคอร์นของเราเนี่ย จะเป็นป๊อบคอร์นในแนวของรสชาติเข้มข้น ที่ลูกค้าทานแล้วจะรู้สึกอร่อยมาก อันนี้เราทำเป็นแพ็กเกจเพื่อส่งให้ลูกค้าตามสั่งนะคะ เราสั่งขั้นต่ำ100 ห่อนะคะ เราจะให้ราคาส่งนะคะ ส่วนแพ็กเกจนี้ลูกค้าจะนำไปขายอยู่ที่ 35 บาท 3 ห่อร้อยขายได้สบายค่ะ อันนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 140 นะคะ ก็คือ130 ถึง 150 กรัม ถ้ามีแต่เม็ดใหญ่อย่างเดียวเลยจะอยู่ที่ประมาณ 130 กรัม แต่ถ้ามีเม็ดเล็กผสมก็จะอยู่ที่ประมาณ 140 ถึง 150 ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ 140 กรัมนะคะ ต่อถุงนะคะ แน่นๆอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อปลีกก็ถุงละ 35 3 ถุงร้อย ค่าขนส่งก็ต่างหากนะคะ รสชาติเข้มข้นถูกใจค่ะ ถ้าราคาส่งก็โทรคุยกันได้นะคะ ปริมณฑลก็นัดรับได้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจที่เราขายเป็นกระปุกนะคะ เป็นถุง อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมคะ จะเป็นกระปุกใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นมัชรูม ป๊อบคอร์นมัชรูมคาราเมลค่ะ รสคาราเมล น้ำหนัก 2 ขีด ก็จะอยู่ที่กระปุกนี้ 79 บาทค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรสหวานนะคะ จะอยู่ที่ 59 บาทค่ะ รสหวานรสเค็มก็จะถูกกว่าคาราเมลนะคะ คาราเมลจะแพงกว่า เพราะว่าการทำน้ำตาลอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนผสมของคาราเมลเงี้ยมันจะเยอะเนยอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนรสหวานรสเค็มก็จะถูกหน่อย ก็จะอยู่ที่กระปุกละ 59 บาท ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ที่ขีดกว่าน้ำหนักของคาราเมลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป๊อบคอร์นคาราเมลเหมือนกัน อันนี้ก็จะอยู่ที่ 59 บาทเหมือนกันนะคะ ส่วน 2 กระปุกนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อย กระปุกนี้อยู่ที่ 850 ml อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 800 ml นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาราเมล original เหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคาราเมลรสเชดดาร์ชีสนะคะ 2 กระปุกนี้เท่ากันก็จะอยู่ที่ 49 บาทค่ะ อันนี้คือราคาปลีกนะคะ ถ้าราคาส่งก็คุยกันได้ค่ะ ก็อยู่ที่ 2 โหลขึ้นไปนะคะ เราก็จะมีราคาส่งให้ ท่านใดสนใจติดต่อทางช่องทางของเรา แอดไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ สนใจแบบห่อแบบถุงอย่างดี หรือแบบกระปุก สั่งได้เลยนะคะ หรือว่าจะสั่งหรือต้องการแบบกิโล เพื่อเอาไปกรอกเอง ก็สั่งได้นะคะ ตรงนี้เป็นที่แพ็คค่ะ ที่ผลิตของเราจะอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วก็ยังมีของคาราเมลอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงหนึ่ง 2 โลครึ่งค่ะ นะคะ ราคาส่งก็จะอยู่ที่ 230 ราคาส่งอยู่ที่ 230 บาทนะคะ 230 บาทค่ะ ถุงนี้ก็จะอยู่ที่ 2 โลครึ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคาโลละ 230 บาทค่ะ ถ้าซื้อ 10 โลขึ้นไปเราก็จะมีราคาส่งให้นะคะ ติดต่อคุยกันได้นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ ราคาปลีกราคาส่งมีบริการค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Honey Pop ค่ะ สวัสดีค่ะ